บัดนี้ ท่านทั้งหลายที่เสียสละเวลามา ก็เพื่อมาเรียน สมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ สมถะ เป็นวิชาเบื้องต้นพุทธศาสนิกชน ต้องเอาใจใส่ คือ แปลความว่าสงบระงับใจ เรียกว่าสมถะ วิปัสสนาเป็นขั้นสูงกว่าสมถะ ซึ่งแปลว่าเห็นแจ้งเป็นธรรมเบื้องสูง เรียกว่าวิปัสสนา สมถะวิปัสสนาสองอย่างนี้ เป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกในทางพระพุทธศาสนาสมถะ มีภูมิ40กสิณ10อสุภ10อนุสติ10อาหาเรปฏิกูลสัญญาธาตุวัฏฐานรูปฌาน4รูปฌาน ทั้ง40นี้เป็นภูมิของสมถะวิปัสสนามีภูมิ6ขันธ์5อายตนะ12 ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาทธรรมะปฏิจจสมุปบาทธรรม ธรรมอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นดับไปนี่เป็นภูมิของวิปัสสนาแต่ภูมิของสมถะ ที่เราจะเพิ่งเรียนต่อไปเริ่มต้นต้องทำใจให้หยุด จึงจะเข้าภูมิของสมถะได้ถ้าทำใจหยุดไม่ได้ก็เข้าภูมิสมถะไม่ได้สมถะก็แปลว่าสงบแปลว่าระงับแปลว่าหยุดแปลว่านิ่งที่เรียกว่าใจนี่แหละ เราต้องบังคับให้หยุด เป็นจุดเดียวกัน เห็นจำกิโลสี่อย่างต้องมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันอยู่กลางกายมนุษย์มาหยุดเป็นจุดเดียวกันอยู่กลางกายมนุษย์สะดือทะลุหลัง ขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน ตรงกลางมาจดกัน ที่กลางจดกันนั่นแหละเรียกว่ากลางกัก กลางกักนั่นแหละถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ถูกกลางดวงพอดี ที่สอนให้เอาพระของขวัญไปจดไปกลางดวงนั่นแหละกลางกักนั่นแหละ แล้วเอาใจของเราไปจดอยู่กลางกักนั่นแหละเห็นจำกิรู้สี่อย่างจดอยู่กลางกักกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั่นมีที่ตั้งแห่งเดียวเท่านั้นใจ เขาบอกว่าตั้งใจนะแล้วก็ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้นทีเดียวที่จะถูกเป้าหมายใจดำหยุดอันนั้นเอง เป็นตัวสำคัญเพราะเหตุนั้นต้องทำใจให้หยุด เมื่อใจของเราหยุดแล้ว เราก็ต้องหยุดในหยุดหยุดในหยุดไม่มีถอยหลังกลับ หยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดอยู่นั่นเองใจหยุดต้องถูกกลางนะ ถ้าไม่ถูกกลางใช้ไม่ได้เพราะใจหยุดเท่านั้นถูกตัวสมถะแล้ว หยุดนั่นเองเป็นตัวสำเร็จทั้งโลกและทั้งธรรมสำเร็จหมดเขาบอกว่าตั้งใจนะ เวลานี้เองจะทำบุญ ทำกุศล เราก็ต้องตั้งใจตรงนั้น บัดนี้เราจะ รักษาศีลก็ต้องตั้งใจตรงนั้น บัดนี้เราจะเจริญภาวนาละเราก็ต้องตั้งใจตรงนั้นเหมือนกัน ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้น กลาง เมื่อเอาใจไปหยุดอยู่กลางนั่นแล้วแล้วก็โลกที่จะได้รับความสุขก็ใจต้องหยุด ตามส่วนของโลก ธรรมที่จะได้รับความสุขก็ต้องหยุดตามส่วนของธรรม ท่านได้แนะนำไปตามวาระพระบาลีว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มีใช้สัญญาจำให้มัน หยุดนิ่ง บังคับให้นิ่งเจ้า ถ้าไม่นิ่งก็ต้องใช้บริกรรมภาวนาบังคับไว้ บังคับให้ใจหยุดบังคับหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าพอถูกส่วนเข้าใจหยุดนิ่ง ใจหยุดต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนถูกสิบถูกศูนย์ถูกส่วน พอหยุดกลางกายเช่นนั้นถูกสิบถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด พอใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นเป็นดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้าสิบแล้วเห็นศูนย์แล้วนั่นแหละเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเจียว กลางดวงใสแต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่าปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นมรรคผลนิพพานจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้ากลางดวงนั้นดวงแห่งเดียวไปที่ทางเดียวทางอื่นไม่มี เมื่อเข้ากลางดวง ศูนย์นั่นได้แล้ว เรียกว่าปฐมมรรคในหนึ่งอีกในหนึ่งเรียกว่าเอกายนมรรค แปลว่าหนทางเอก ไม่มีโทสองไม่มีแปลว่าหนทางหนึ่งสองไม่มี หนึ่งทีเดียว ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว